แบตเตอรี่ทั้งหมดนะครับก็เดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายไปครับวันนี้น่าจะมีเวลาพอสมควรทางแชมป์น่าจะให้เต็มที่แล้ว
ก็พื้นฐานเบื้องต้นครับแต่ว่ารายละเอียดแค่
รีบคร่าวๆเผื่อแบบว่าให้เห็นภาพคร่าวๆก่อนครับแล้วเดี๋ยว ที่นี่เนี่ยใช้เป็น off-grid 100%ก็คือเป็นใช้โซล่าใช้ไฮโดรเจนใช้แบตเตอรี่ผสมผสานกัน 2,400นะครับ 2,400แล้วก็แต่บ้านหลังนี้สร้างปี 2015ครับก็คือบ้านนี้อยู่มาสักพักแล้วสร้างบ้านพลังงานเนี่ยคนอื่นเขาซื้อเฟอร์รารี่คันหนึ่งแก ครับประมาณนั้นนะครับก็อันนี้ให้ดูครับครับก็คือแผงโซล่าเนี่ยที่อยู่บนหลังคาของอาคารนะครับ อาคาร ครับ คือเดี๋ยวจะอธิบายครับเดี๋ยวจะค่อยๆให้ข้อมูลให้
อันนี้ที่เราไปดูไฮโดรเจนไงที่อาจารย์อธิบายว่าเป็นถังอย่างนี้แหละ
ไปครับเดี๋ยวจะ ว่าห้องนี้จะร้อนเดี๋ยวคุยนาน
เอาไปเก็บภาพไว้หน่อย
ว่าจริงๆเนี่ยถึงมีไฮโดรเจนอยู่เนี่ยเราไม่ต้องรู้สึกว่าต้องกลัวต้องอะไรมากมายคือให้ทำตัวปกตินะครับเพียงแต่ฟังว่าเราถ้าเราจัดการอย่างถูกวิธีเนี่ยมันไม่มีอะไรต้องน่ากลัว
มารอบนี้แดดเปรี้ยง
แดดร้อนค่ะวันนี้
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ซี่ก็ยังไม่ได้ท่านี่ก็ท่าแล้ว
โอเคก็เดี๋ยวอาจจะโซนนี้ก่อนครับอันนี้ก็เป็นไฮโดรเจนเนี่ยเป็นแร่ธาตุที่มีมากที่สุดนะครับในโลกเราหรือจริงๆเราว่า ไม่จำเป็นต้องเรื่องของความเป็นวัตถุไฟที่ ต้ม จาก EV ที่เราใช้ทำครัวทำกับข้าว ครับอันนี้เป็นความรู้นิดหนึ่งครับคราวนี้ไฮโดรเจนอีกอันหนึ่งคือในพวกโรงงาน เหล็กโรงงานซีเมนต์นะครับโรงงานกระจกพวกนี้ใช้ไฮโดรเจน
โอ๊ต เดี๋ยวโอ๊ตแนะนำนิดนึงแล้วได้แนะนำคนที่มาด้วยนิดนึง
เราตัวใหญ่มันก็ใหญ่
แนะนำตัวครับผม ทองแสวงบัวมากครับ
ตำรวจ ให้ยกมือดีกว่า
แอร์เย็น เดี๋ยวเขียนให้โอเค ผู้ช่วยจบก็จะมีกาแฟเย็นโกโก้เย็นแล้วก็ชาเขียวเย็น
ทุกหน่วยไฟฟ้าที่ผลิตได้ของบ้านผีเสื้อเนี่ยมันสะอาด 100% นะครับมาจากโซล่าร์เป็นแหล่งเดียวเลยนะครับนั้นเนี่ย ตัวสิ่งที่เราลดได้คือหนึ่งเราไม่ต้องไปใช้ เชื้อเพลิงอื่นในการผลิตไฟฟ้า ไม่ต้องมีก๊าซธรรมชาติไม่ต้องมีถ่านหินแล้วก็ไม่ต้องมีจะเป็นดีเซลอะไรเงี้ยครับถ้าเป็น microgrid มีคำถามยังไงไหมครับ
ผมขอสอบถามว่าไอ้ตัวโซลาร์เซลล์ที่แบบโป่งเนี่ย
ครับ
ที่แบบทึบเนี่ย
ครับ
นอกจากแสงที่มัน
ดอยสุเทพปลูกข้ามสิ ดอยสุเทพยอดเลย
นี่ธรรมดา ขนลุกเลย
ตังเยอะ
แก้ว
เดี๋ยวเราก็สั่งลงไปบอกว่าเรานอนที่นี่แหละ
การจีนก็จำลองเขา
มีเบียร์วุ้นเปล่า เดี๋ยวให้อธิบายให้ฟัง
เขาจะปลูกแนวของไอ้หลวงอ่ะ
แนะนำพี่น้ำหวานเชิญครับพี่น้ำหวานเชิญ
พี่หวานเชิญครับพี่หวานครับ
การเกษตรของเรานะคะจากมช.
ส่วนที่ใช้แนวไหน
อ๋อส่วนที่ทุกท่านกำลังเห็นตรงนี้นะคะเป็นข้าวหอมมะลิค่ะว่าไม่มีอะไร อยู่เลยค่ะเราก็เลยเอาเขาไปแปรรูปเป็นตัวของมันดีกว่าค่ะใช่ค่ะเพราะว่าตรงโซนนู้นนะคะถ้าเดินลงไปเราจะมีโซน
มีสาย